อะไรเรียกว่าร่วมบำเพ็ญร่วมปฏิบัติ พระโอวาทพระอาจารย์จี้กงเมตตา อะไรเรียกว่าร่วมบำเพ็ญร่วมปฏิบัติ วันนี้เราล้วนอยู่บนเรือธรรมลำเดียวกัน ร่วมบำเพ็ญร่วมปฏิบัติ อะไรเรียกว่าร่วมบำเพ็ญร่วมปฏิบัติ ร่วมบำเพ็ญร่วมปฏิบัติคือ บำเพ็ญด้วยกัน ปฏิบัติด้วยกัน คือ ฉันรู้จักย้อนมองส่องตน เธอรู้จักสำรวจตนเอง ฉันรู้จักถอยหลังหนึ่งก้าว เธอรู้จักเกรงใจสามส่วน ฉันรู้จักเปลี่ยนแปลงนิสัย เธอรู้จักแก้ไขอารมณ์ ฉันรู้จักวิจารณ์ตนเองว่าไร้ซึ่งคุณธรรม เธอก็ยอมรับว่าตนเองยังบำเพ็ญได้ไม่ดี อย่างนี้จึงเรียกว่าร่วมบำเพ็ญร่วมปฏิบัติ ไม่ใช่ว่าเธอจะต้องบำเพ็ญอยู่ตลอด ฉันไม่ต้อง พระอาจารย์เมตตาเชิญอู่เว่ยซือขึ้นมาหน้าชั้น อู่เว่ยซือมา ศิษย์คือคุณแม่ของเวไนย เพราะใช้ทั้งหยาดเหงื่อ หยาดเหงื่อใจรักใจอดทน ปรุงอาหารอันหอมกลุ่น เพื่อให้ถูกใจของเวไนย เชิญทุกคนลุกขึ้นยืน พวกเรามาพูดพร้อมกัน อู่เว่ยซือมามา พวกเรารักเธอมาก รักเป็นร้อยรัก เป็นพันรัก เป็นหมื่นให้กับเธอเลย พวกเธอโชคดีแล้ว ให้แม่ครัวตอบว่า พวกเราได้รับแล้ว ขอบคุณทุกคน เป็นอู่เว่ยซือต้องเลียนแบบจิตใจอย่างพระโพธิสัตว์เต๋อหุ้ย จะต้องแอบหาโอกาสอ่านหนังสือ แอบหาโอกาสโปรดคน แอบหาโอกาสฟังธรรมะ ต้องแอบเปลี่ยนแปลงแก้ไขอารมณ์ บำเพ็ญแบบเงียบๆ โดยไม่ต้องพูดมาก ขณะนี้ผู้อื่นยังมองเราไม่ออก มองไม่เห็น แต่ต่อไปตำแหน่งต้าเซียนก็คือพวกเธอนั่นแหละ แรงกรรมนั้นมีพลังยิ่งใหญ่แค่ไหน ศิษย์เอ๋ย แรงกรรมนั้นมีพลังยิ่งใหญ่แค่ไหน แรงกรรมนั้นมีพลังยิ่งใหญ่ไร้ขอบเขต ดั่งมหาสมุทรที่ไร้ขอบไร้เขต แล้วศิษย์อยู่ท่ามกลางมหาสมุทร แรงกรรมที่เวิ้งว้าง ต้องทำอย่างไร จึงจะกลับคืนสู่ฝั่งสู่แดนนิพพาน แรงปณิธาน เมื่อศิษย์อยู่ท่ามกลางมหาสมุทรแรงกรรมที่เวิ้งว้าง ก็มีแต่เรือปณิธานเท่านั้นที่จะสามารถลอยกลางมหาสมุทรแรงกรรมนี้ ทะเลกรรมที่เวิ้งว้าง ศิษย์จะขึ้นฝั่งไปสู่แดนนิพพานได้ จะต้องใช้เรือแห่งปณิธาน ซึ่งเรือแห่งปณิธานถึงแม้ว่าจะเล็กกว่า แต่สามารถลอยอยู่บนทะเลกรรมนี้ได้ สามารถพาเรากลับขึ้นไปสู่ฝั่งนิพพาน หลุดพ้นจากการเกิดตาย ถึงแม้ว่ามหาสมุทรแรงกรรมนี้ไร้ขอบเขต แต่ว่าแรงปณิธานนี้ก็มิอาจจะคาดคะเนได้ เพราะฉะนั้นเราต้องดิ้นรนสุดชีวิต ในชาตินี้จะต้องบำเพ็ญให้สำเร็จให้ได้ จะบำเพ็ญให้สำเร็จในชาตินี้ จะต้องพยายามต่อสู้กับกายสังขาร สร้างบุญกุศลที่เป็นนิรันดร์กาล ให้จิตญาณของเรานั้นสมบูรณ์ ต้องบำเพ็ญให้สำเร็จเพื่อร่วมสร้างสรรค์ดินแดนดอกบัวบาน ฉะนั้นอย่าให้เรื่องราวบุคคลมาผูกมัดอุดมการณ์ของเรา ต้องมีการต่อสู้เพื่อธรรมกิจในธรรมกาลยุคขาวนี้ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นปีแห่งบังเกิดจิต ผันแปรวิกฤตภัย ผันเปลี่ยนแปลงจิตใจคน เปลี่ยนแปลงชะตาชีวิต เปลี่ยนแปลงธรรมกิจ เปลี่ยนแปลงไอธาตุแห่งฟ้าดิน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ต่อสู้เพื่อธรรมกิจ เป้าหมายของเราในปีนี้จะโปรดคนกี่คน ปีนี้จะโปรดคนจะส่งเสริมอย่างไร จะเปิดห้องพระกี่แห่ง จะอบรมผู้บรรยายธรรมอย่างไร เริ่มจากธนาคารเบื้องบนก่อน ศิษย์เอ๋ย น้ำมันขึ้นราคา วัตถุเครื่องใช้ขึ้นราคา ของทุกอย่างขึ้นราคาแล้ว เรายังต้องกินอาหารสามมื้อ ของต่างๆขึ้นราคา แต่เราไม่ได้กินน้อยลง เพราะฉะนั้น ศิษย์เอ๋ย เวลาพักให้เข้าแถว เข้าแถวไปบริจาค สั่งสมบุญกุศลของเรา ที่ประเทศอินโดนีเซีย พวกเขาเข้าแถวเพื่อที่จะเอาของกิน เพราะอดอยาก แต่พวกเราโชคดี ไม่ต้องเข้าแถวไปรับของที่จะช่วยเหลือ แต่ว่าเราเข้าแถวไปอนุเคราะห์ ไปช่วยเหลือผู้อื่น ศิษย์เอ๋ย จงต่อสู้ จงจำไว้ พระอาจารย์อยู่ข้างกายศิษย์ตลอดเวลา ร่วมต่อสู้งานอริยกิจในธรรมกาลยุคขาวร่วมกับศิษย์ เป็นเพื่อนร่วมกันกับศิษย์ ฝ่าฟันทุกๆด่าน พระอาจารย์เมตตา วีรบุรุษแห่งธรรมกาลยุคขาว วีรบุรุษแห่งธรรมกาลยุคขาว พระอาจารย์รู้นะ ถึงจะโกนผม แต่ใจก็ยังไม่ยอม ศิษย์โง่ต้องเข้าใจความหมายของพระอาจารย์ ที่บอกว่าหัวโล้นนั้น เป็นสื่อถึงความจริงใจ ความรักธรรมะหรือเปล่า ไม่แน่นะ ความจริงใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ปณิธานสำคัญที่สุด ความเสมอต้นเสมอปลายสำคัญที่สุด พระอาจารย์ไม่ได้มองที่หัวโล้นของเรา แต่พระอาจารย์มองที่จิตมโนธรรมสำนึกต่างหาก เข้าใจหรือเปล่า ศิษย์โง่ สู้ธรรมกิจ พระโอวาท พระอาจารย์จี้กง เมตตา